ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง MAPLE Channel และนี่เป็นทริปใหม่ของเรา ซึ่งเป็นทริปที่พวกเราจะไปเที่ยวเกาหลีครั้งแรก จะสนุก
ผมติดตอมอครับทุกคนเข้าห้องเย็น
โหด ฮาแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย และ อี พี นี้เราจะเดินทางบินจากสุวรรณภูมิไปสู่สนามบินอินชอน และเป็นการขึ้นเครื่องบินของผมครั้งแรกด้วย
สวัสดีครับผมกับขอต้อนรับเข้าสู่ทุกท่าน เอ้ยขอต้อนรับเข้าสู่ทุกท่าน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
เออขอต้อนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง MAPLE Channel นะครับผมรอบนี้เราจะไป
เกาหลี
ครั้งแรกของผมนะครับผม
ครั้งแรกของการ
อ่า
ขึ้นเครื่องบินด้วย
ใช่ ครั้งแรกของการขึ้นเครื่องบินด้วยเดี๋ยว ตอนนี้ก็
ให้ดูผู้ร่วมทริปกันดีกว่า
อ่ะ
เมลอันนี้
นี่
เราแว่น
แว่นขึ้นว่า
แว่นมองขึ้น
<laughs> ก็จะมีแฟนผมนะครับผม แล้วก็น้องชายแฟนนะครับผมและแม่แฟน
ไกลจ้ะ
แล้ววันนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับผมไปดูกัน Let's go ย่าครับผมตอนนี้เราก็ผ่านตมไทยมาแล้ว ดูบรรยากาศตอนนี้นะ
ว่ามันมีแอร์แต่ก่อนมันมีปะวะ
แอนเหรอ แอนอะไรแอนตี้แอน
ทุกแบรนด์เลย ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกัน
เข้ามาใน gate แล้วแหละ
อ่าฮะ
ต่อไปคือเราต้องไปที่ gate
อ่า
ที่ตั๋วบอกไว้
อ่าฮะ
เออ แล้วก็รอเครื่องขึ้น
เครื่องเครื่องขึ้นกี่โมง
เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่งเรามาตั้งแต่กี่โมง
ถึงนี่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะ
ทุ่มทุ่มครึ่ง
เออ
เออ
เยอะ
กว่าจะเช็คอินก็สี่ทุ่มฮะ ก็
ตอนนี้
พักหนึ่งครับผม พักหนึ่ง
ยืนรอจนปวดหลัง
เออ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะให้พิธีกรกิตติมศักดิ์นะครับผมก็นำรายการเราไปก่อนเลยมาเดี๋ยวฝากฝากแบกหน่อยช่วงหนึ่ง
โอ้ย เอาไม่ได้ไม่เป็นอะคืน เราขอตั้งหน่อย
อ่ะลุย
พี่เฮ้ยกล้องมันดูแบบ ทรงผมมันดีเจนุ้ยเลยอะ สัมภาษณ์คุณนะครับซื้อน้ำขวดมาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าบาท น้ำเปล่า
แบบโค้กเท่าไหร่ครับ
เพอร่าโค้กเจ็ดสิบเก้า
โอ้
แพงมาก
ถูกไหมครับ
อีกนิดเท่าบะหมี่เป็ดที่กินไปเมื่อกี้นี่
กินข้าวได้เลย
อุ้ยแพงกว่าดิโค้กขวดหนึ่ง
รีวิวน้ำเปล่าสี่สิบบาทนะครับ
หวานเจี๊ยบ
สี่สิบห้า
อ่า
อร่อยกว่าน้ำเปล่าสิบบาท
อ๋อมันก็น้ำแร่อะหนูว่ามันต้องมากับของกินอะไรสักอย่างเยอะๆแน่เลย
ตรงไหน
รู้สึกปะได้กลิ่นโคซองชิ้นละร้อยอะไม่อยากกินแล้วปกติกินแมคโครสิบชิ้นห้าสิบบาท
เป็นแผนแม่
ร้อย
โคซองชิ้นละร้อยอะไม่อยากกินแล้ว จีเนียส
ที่แปดสิบเอง สี่ชิ้นเจ็ดเก้า
นั่งรออยู่ได้สักพักเครื่องบินของเราก็เริ่มมาแล้วนะฮะ อยากบอกทุกท่านว่าการขึ้นเครื่องบินครั้งนี้เป็นการขึ้นเครื่องบินของผมครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ ตื่นเต้นแค่ไหนดูสีหน้า อือหือ ในระหว่างเครื่องบิน take off ขึ้นเนี่ยฮะความเร็วเนี่ยผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยเหมือนเคยเห็นในคลิปใน TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเร่งความเร็วได้ถึงสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งโอ้โห ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนถามว่าเกร็งไหมดูจากท่าทางเอา โอ้โหโคตรเก่ง และเครื่องก็ขึ้นแล้ว พอเครื่องพ้นจากพื้นฮะโอ้โหอยากบอกว่าวิวสวยมากวิวกลางคืนคือสวยสุดๆอ่ะ พอขึ้นได้สักพักเครื่องเริ่มเบี่ยงนะครับผม เบี่ยงไปทางซ้ายซึ่งผมตกใจมากเว้ยคือไม่เคยเจอความรู้สึกแบบเนี้ยโอ้โหตาเหลือกเลย โอ้โหแต่ระหว่างเครื่องเบี่ยงคือวิววิวคือสวยกว่าเดิมอีกคือผมไม่เคยเห็นวิวนี้ด้วยสายตาตัวเองอ่ะ เออโอ้โหโคตรตื่นเต้นครับทุกคน ซึ่งหลังจากนี้ผมก็คงจะหลับตลอดทางแล้วนะฮะเพราะว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยคือมันพ้นเมฆแล้วทีเนี้ยผมถ่ายอะไรมาให้ทุกท่านดูไม่ได้เลยนะฮะ หลังจากผ่านไปห้าชั่วโมงฮะโอ้โหผมเพิ่งได้รับแสงแรกของวันเลยนะฮะ ขออนุญาตใช้คำหยาบนะฮะเฮีย โคตรสวย ฟ้าคือโคตรสวยทุกอย่างคือแบบโอ้ คือดี ฟินได้ไม่นานฮะเครื่องก็ลงแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินอินชอนกันแล้วครับทุกคน
สวัสดีแฟนคลับทั้งหลาย แฟนคลับนะครับ ที่มารอรับเรา
อ่า ถึงเกาหลีแล้วครับทุกคน <laughs> มีประสบการณ์อยากจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังคืนนี้แล้วกันหลายอย่างมาก
เกี่ยวกับอะไร
ผมติดตมครับทุกคนเข้าห้องเย็น <laughs> บาปจัดเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับทุกคน
และเมื่อก้าวแรกที่ผมเดินออกไปนะทุกคนโอ้โห สัมผัสได้ถึงความเจริญหูเจริญตาจริงๆแม้กระทั่งทางม้าลายเขานะฮะดูโอ้โหไฟไม่ได้มีแค่ไฟที่อยู่บนเสาไฟฟ้านะฮะมีแม้กระทั่งพื้นด้วยเขาใส่ใจขนาดไหนอะ แล้วผมสังเกตคือเมื่อไฟจราจรเขาแดงขึ้นนะฮะรถบ้านเขาคือจอดให้คนข้ามถนนทุกคันเลยและตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับผมซึ่งอยากบอกว่าเขาตรวจไวมากเลยเว้ยจิ้มพึดพัดออกยังไม่ทันได้หายใจเข้าอ่ะแป๊บเดียวเสร็จแหละโอ้ยบ้านเมือง นี่ยังไม่ทันได้เข้านะเนี่ยยังอยู่ที่สนามบินอยู่เลย คือดีอ่ะ
เราจะมาสัมภาษณ์คุณนัทนะครับ หลังจากเราตรวจ R
อ่าฮะ
R ไอ้เหี้ย R T C P R
อาร์ ที พี ซี อาร์
R T P C R นะครับ เราจะสัมภาษณ์กันนะครับ เป็นไงบ้างครับ
เจ็บมาก เขาแทงแบบแรงแล้วก็ลึกมาก คนละหนึ่งเอ้ย
อ๋อ
คนละแปดหมื่นวอน
เป็นเงินไทยกี่บาทครับ
โห ดูแทงจนเลือดเลยครับ สยอง แทงแรงแบบ
หยองหา อายเหมือนเขาลืมสำลีไว้ในจมูก
อืม ต่อไปเราจะไปไหนกันนะ
สะพาน
ยังไม่บอกแล้วกันเดี๋ยว
ให้ดูไปเรื่อย
เออ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเก็บอะไรมาให้ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่หน้างานเลยแล้วกัน
ๆ อืม
เออ
อ๋อต้องชนที่ที่
ไปฮะ ตอนนี้เราก็ออกจากสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศวิวในการเดินทางมาด้วยนะฮะ แล้วที่เห็นอยู่นั่นก็คือสะพานข้ามทะเลนะฮะผม โอ้โห ยาว ยาวเฟื้อยเลย และใช่ฮะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราจะมากินข้าวมื้อแรกที่เกาหลีกันนะฮะ ซึ่งร้านนี้นะฮะ มันจะเป็นลายบุฟเฟ่คล้ายๆลายบุฟเฟ่เลย เราอยากกินอะไรเราตักมา ให้พูดแบบเป็นภาษาไทยคือเหมือนร้านข้าวแกงบ้านเราอะฮะ แต่ของเราสามารถเลือกเองได้ตักเองได้ อยากบอกว่าอร่อยนะฮะ มื้อแรกนี่ก็ประทับใจแล้วนะฮะ อืม ชิ้นเป้งๆฮะ ไปทุกคน และเมื่อทานเสร็จแล้วนะครับผม มีของเล่นให้เล่นฮะ นี่ฮะ ทางพี่ไกด์เขาบอกว่ามันคือแผ่นแปะกันเมารถเว้ยถามว่าคนเมารถง่ายอย่างผมเนี่ย
เนี่ย รถเรือ
จะเอาไหม <laughs> มีเหรอ จะไม่อยากลอง แปะไปนี่ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวสถานที่แรกนะฮะ เราก็แวะเข้าห้องน้ำกันก่อน ระหว่างนั้นผมก็สังเกตวิวรอบๆ โอ้ รู้สึกสบายหูสบายตา และ อี พี ต่อไป เราจะไปที่ทะเลสาบมาจัง อยากบอกว่าสวยบรรยากาศดีสัมผัสได้ถึงธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ ถ้าอยากดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
เฮ้ยมันลมมันเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดมีลมมันจะ
ด้วยนะครับผม
โยกเยกเอยนะ
เนี่ยขึ้นให้แล้วกดหน่อย กดหน่อยนะ หรือจะดูคลิปอื่นๆ อยู่ทางซ้ายนะครับผม กดได้เลย